สวัสดีครับ อยู่กับผม Phat พาไป คลิปนี้จะพาทุกคนมารีวิว Forza สามห้าศูนย์ เป็นรถ Forza ของผมเองฮะหลังจากที่ใช้งานไป หนึ่ง ปีแล้วทุกคน ครบ หนึ่ง ปีแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวของแต่งฮะ แล้วก็ข้อดีข้อเสียปัญหาที่ได้พบเจอในระยะเวลา หนึ่ง ปีอ่ามาดูกันสิว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมได้ใช้ Forza คันนี้เนี่ย ปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างนะที่ผมได้พบเจอ อ่ะโอเค เดี๋ยวมารีวิวของแต่งนะ การเปลี่ยนแปลงของ Forza ผมมีอะไรบ้างนะ มาดูกัน อันดับแรกนะมารีวิวของแต่งก่อน ของแต่งก็มีอยู่ด้วยกันหลายอย่างนะหลายชุดแล้วตั้งแต่ผมซื้อมานะหนึ่งปีเบ็ดเสร็จแล้วก็หลายหมื่นอยู่นะหลายหมื่นอยู่ มาดูชุดแต่งนะตัวแรกเป็นชิวหน้า ชิวหน้าซิ่งนะตัวนี้เป็นลายสีนะ คาร์บอนลายสีอะเต็มระบบเลย full carbon ชุดนี้ก็ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะ รวมสับแล้วนะ สับเดิมทุกอย่างเลย สับเดิมแล้วก็ทางร้านเนี่ยเปลี่ยนให้เลย เบ็ดเสร็จจบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเนี่ยได้อะไรบ้าง ก็จะมีชุดคาร์บอนนะเต็มระบบ ชิวแล้วก็น็อตเลดเนาะน็อตแต่งอ่าก็จะได้ทั้งหมดนี้เลย ขาจับชิวขายึดชิวอ่าได้หมดเลยฮะชุดนี้ก็จบที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท อ่ะ ต่อมาสำหรับคนที่ทำหน้าซิ่งมาแล้ว จุดต่อไปที่ต้องทำก็คือไฟเลี้ยวในโคมทุกคน ทำไมถึงต้องทำไฟเลี้ยวในโคม เพราะว่า Forza เนี่ย ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่กระจกนะถ้าเราเอากระจกออกแล้วเนี่ยไฟเลี้ยวก็จะไม่มีนะ อันนี้ก็คือเราต้องทำไฟเลี้ยวในโคมให้ทุกคน เพื่อความปลอดภัยฮะเพื่อป้องกันเพื่อนร่วมทางเราเนี่ยด่าเราได้นะ เพราะว่าไม่มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวในโคมก็ผมได้มาในราคา สามพันห้าร้อย ก็จะมีไฟเลี้ยวแบบเต็มระบบเลย แล้วก็มีไฟสี อ่า มีหลายอย่างฮะ แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราเลือกฮะ เริ่มต้นที่ สองพัน นะทุกคนสำหรับไฟเลี้ยวในโคม สองพัน ก็จะได้แค่ไฟเลี้ยวฮะเป็นสีส้ม ไฟสีเนี่ยไม่มีนะ ส่วนของผมก็ สามพันห้าร้อย ก็จะมีไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็ไฟสี อ่า มีทุกสีอะเชื่อมต่อผ่านแอป ผ่านบลูทูธอะแล้วก็เลือกสีได้ตามที่เราต้องการเลย เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ทุกคนได้ดูนะ จริงๆผมก็เคยรีวิวไปแล้วแหละ อ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ทุกคนได้ดูนะ ตัวไฟเนี่ยก็จะเชื่อมต่อผ่านแอปอะโดยผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ แอล อี ดี เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ อ่ากดเข้าไปปุ๊บตัวแอปก็จะทำการค้นหาทุกคน อ่าก็จะมีชื่อของตัวไฟของเราขึ้นมาตัวนี้ ก็ทำการกด connect ไป เสร็จแล้วก็ เลือกสีตามที่เราต้องการเลยฮะมีหลายสีมีหลายรูปแบบนะ ก็มีลูกเล่นอยู่สอง สองอย่างนะทุกคน ก็มี เลือกสีเลือกความเร็วนะตอนที่ไฟมันวิ่งมันก็จะมีความเร็วให้เราเลือกครับทุกคนมีช้ามีเร็วนะก็เลือกได้ตามใจชอบเลยฮะ เราชอบแนวไหนก็เลือกได้เลย ลูกเล่นเยอะอยู่ฮะ ส่วนตัวผมก็ชอบให้มันค้างอยู่ฮะแล้วก็เลือกสีที่เราชอบ ผมไม่ชอบให้มันเล่นนะผมชอบให้มันค้าง โดยเฉพาะสีม่วงสีแดงสีเขียวโอ้ยถูกใจอะสวยมากอ่ะโอเคฮะสำหรับชุดไฟก็ผมได้มาในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะก็มีประกันให้หนึ่งปีฮะ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใต้คลิป อ่ะต่อมามาดูชุดโหลดนะ ข้างหน้าก็ผมก็โหลด หนึ่งจุดห้า ทุกคน หนึ่งจุดห้า โดยการ เปลี่ยนสปริงโหลดนะเปลี่ยนเป็นสปริงโหลดแล้วก็สไลด์แกนลงอีกนิดนึงฮะเบ็ดเสร็จก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วฮะ ทรงก็จะประมาณนี้ ค่าโหลดก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกคน ก็เปลี่ยนสปริงโหลดเลยฮะเปลี่ยนสปริงโหลดสไลด์แกนลง หนึ่งพันห้าร้อย บาท การขับขี่ก็ผมว่ามันดีขึ้นนะมันหนึบนะเพราะว่าระยะยุบของโช้คเนี่ยมันสั้นลง ทำให้เวลาเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันนิ่งขึ้นนะมันหนึบขึ้นนะถ้าเป็นโช้คเดิมมันก็จะย้วยๆนะเพราะว่าการยุบตัวเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแต่ก็ขี่สบายกว่านะสำหรับรถเดิมๆ แต่ถ้าแต่งมานิดนึงก็อาจจะลำบากนิดนึงฮะแต่ว่าทรงมันสวยอ่าแล้วก็ขี่ผมว่ามันแล้วแต่คนชอบอ่ะถ้าคนชอบนุ่มๆเนี่ยก็เดิมๆไปฮะสำหรับผมก็ชอบแบบโหลดนี่แหละผมว่ามันขี่ขี่ดีกว่า อ่ะโอเคชุดหน้าก็โอ้หลายหมื่นอยู่นะทุกคนเดี๋ยวราคาผมจะรวมไว้ให้นะท้ายคลิป เพราะว่าบางอันเนี่ยราคาผมจำไม่ได้แล้ว มันหลายอย่างทุกคนแล้วก็มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ฮะราคาบางทีสั่งออนไลน์มาอย่างนี้ก็ มันจะมีช่วงลดช่วงขึ้นนะ อ่ะโอเคฮะต่อมามาดูชุดบนบ้างฮะชุดบนก็จะมี อุดกระจกฮะ น็อตอุดกระจกอ่า Forza ก็จะมีที่ใส่กระจกมาให้นะทุกคน ถึงว่า จะมีกระจกแบบว่ากระจกใหญ่ๆนะกระจกด้านข้างแต่ว่าเขาก็มี น็อตใส่กระจกมาให้เหมือนกันนะอ่า นี่ฮะก็จะเป็นพลาสติกฮะที่ใส่ไว้ ตัวนี้ก็ผมจะใส่เป็นน็อตแต่งฮะน็อตแต่งก็ได้มาในราคาร้อยกว่าบาทเกือบเกือบสองร้อยนะไม่เกินสองร้อยฮะต้องมีครับต้องมี ของมันต้องมีทุกคนอ่าเดิมๆมันจะเป็นพลาสติกนะไม่สวย ก็ต้องจัดเป็นน็อตสีอะอ่ะต่อมาเรือนไมล์ฮะตัวเรือนไมล์ Forza นี่ค่อนข้างใหญ่ทุกคนฉะนั้นอันดับแรกที่เราซื้อรถมาเนี่ยต้องป้องกันเป็นอันดับแรกๆแล้วเป็นของแต่งชิ้นแรกเลยฮะที่ผมซื้อมาใส่น้อง Forza ฟิล์มกันเรือนไมล์ทุกคนฟิล์มกันรอยฮะ ตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่า คนที่ซื้อรถมาใหม่ๆเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยนะทุกคนที่จะต้องทำการติดตั้ง หน้าปัดเรือนไมล์ของ Forza นี่มันค่อนข้างใหญ่ทุกคน แล้วก็เป็นรอยง่ายมากนะ ฉะนั้นต้องรีบป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆนะ โดยการ ติดฟิล์มป้องกันเรือนไมล์ฮะ ก็ชุดนี้ก็ได้มาในราคา หนึ่งร้อย บาทนะ รวมส่งแล้วอ่าก็ให้สั่งช่วงที่โปรนะทุกคน ช่วงวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งวันที่สองเดือนสองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ส่วนลดค่าส่งฮะอ่าบางทีก็ส่งฟรีเลยนะนะ อ่ะโอเค ทุกคน ชุดหน้าก็ หลายหมื่นเลยนะอ่ะไล่ต่อมาไล่มาไล่มาที่เบาะนะ เบาะก็ผมมีโครงการอยู่นะว่าจะทำการเปลี่ยนอยู่ แต่ก็รองบประมาณเนี่ยนะ เบาะเดิมมันก็ดีทุกคนมันก็นั่งสบายอ่ะ มันใหญ่แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกได้ด้วย แต่เบาะแต่งมันก็ได้ทรงเนี่ยทรงมันสวย อ่าผมก็มีโครงการอยู่นะ แต่ตอนนี้เลื่อนผ่านไปก่อนนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ผ่านมาที่ตัวโช้คฮะ ตัวนี้ก็เป็นชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะที่ผมซื้อมา ราคาค่อนข้างแรงนะตัวนี้ เป็นโช้ค Profender ฮะ Profender ก็มีอยู่ด้วยกันสามรุ่นนะ ของผมก็เป็นรุ่นท็อปเลย รุ่นที่แพงที่สุดนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ ราคาเต็ม แต่ผมได้มาในราคาโปรอะประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะของผม ตัวโช้คก็ปรับได้สองจุดนะ ปรับความหนึบความนุ่มของ เออ นั่นแหละ เออ ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับโช้คอะไรมากมาย คือสำหรับคนที่จัดทรงนะ โช้คเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากทุกคน ของผมก็เป็นตัว Profender ความสูง สี่ร้อย มิลนะ เป็นตัวโหลดนะ ก็จะ ต่ำกว่าของเดิมมาหน่อยหนึ่งฮะ ของผมนี่เน้นทรงนะ เพราะว่าหน้าซิ่งแล้วโหลดหน้าแล้ว โช้คหลังก็ต้องเป็นตัวโหลดนะ เพื่อให้ทรงของรถเนี่ยมันดูเท่อะนี่ มันดูหล่อนะ ถ้าเป็นของเดิมมันก็จะโดโดเนี่ย มันดูสูงๆ ดูแล้วไม่หล่อ แต่ว่าถ้าของเดิมเนี่ยมันจะใช้งานดีทุกคน หมายถึงโช้ค โช้คแต่งที่เราซื้อมา แต่ว่าความสูงเท่าเดิมนะ แต่ถ้าโช้คเดิมที่ติดมากับรถก็ไม่ไหวทุกคนไม่ผ่านสำหรับผมนะ อ่ะ โช้คก็ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ มีโช้คแล้วก็ต้องมีของแต่งอีกทุกคน นั่นก็คือนี่ เพิ่มสีสันให้กับโช้คฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวปรับโช้คนะ หมุดปรับโช้คฮะ ก็ของผมนี่คุมโทนม่วงนะ อนาคตก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงฮะ ล้อสีม่วงผมก็เลยคุมโทนไว้ก่อน เป็นหมุดปรับ โช้คนะ สีม่วงฮะ อ่ะ ต่อมาเลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นน็อตกันขโมยฮะ โช้คแพงก็ต้องมีน็อตกันขโมยด้วยทุกคน ป้องกันขโมยฮะ ไม่เชิงกับป้องกันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวถ่วงเวลา ถ่วงเวลา เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องมือประแจในการถอดค่อนข้างเยอะ หลาย หลายอย่างหลายชิ้นเหลือเกิน ก็โช้คแพงฮะ ก็ต้องมีป้องกันนิดนึงฮะ ก็จะเป็น ตัวกันขโมยโช้คฮะ สีม่วงอีกแล้ว แน่ เน้นสีม่วงแล้วของผม เน้นโทนม่วง อ่ะแล้วก็สุดท้ายของแต่ง ไล่มาที่ด้านท้ายนะฮะก็จะเป็นทะเบียนนะทุกคน ของผมเป็นทะเบียนสแตนเลสนะเป็นแบบว่าเป็นติดกับกาว สาม เอ็ม นะเพราะว่าผมไม่อยากให้ทะเบียนผมนี่เป็นรอยนะถ้าใส่กรอบทะเบียนอย่างเงี้ยมันจะเป็นรอยนะทุกคน หรือไม่ก็ต้องเจาะอ่าแล้วแต่คนแล้วแต่ใครถนัดเลยแต่ส่วนตัวผมผมว่าติดกาว สาม เอ็ม นี่น่าจะดีกว่านะ รับรองไม่มีหลุดเลยครับเพราะว่าผมทดสอบใช้งานมาปีหนึ่งเลยนะยังไม่หลุดเลยแน่นมาก บอกได้เลยว่าแน่นมากไม่มีทางหลุดฮะสำหรับคนที่จะเปลี่ยนก็ แนะนำเลยฮะเดี๋ยวลิงก์ร้านค้าเนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ ใต้คลิปนะสำหรับคนที่สนใจแนะนำว่าดีฮะทรงสวยฮะมองเห็นทะเบียนชัดเจนแล้วก็ทะเบียนเราเนี่ยไม่เป็นรอยด้วย อ่า โอ้เบ็ดเสร็จของแต่งนี่หมดไปหลายหมื่นเลยทุกคน ต่อมามาดูข้อดีข้อเสียของ Forza ตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ยครบหนึ่งปีแล้วใช้งานมาเกือบ ใช้งานมาหนึ่งปีแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวข้อดีข้อเสียนะเอาข้อดีก่อนแล้วกันนะข้อดีก็คืออันที่ผมชอบแล้วกันข้อดีก็คือทรงนะทรงรถสวยที่ซื้อ Forza ก็เพราะทรงมันนี่แหละทรงมันสวยอะตอนแรกก็ลังเล เอ ดี วี สามห้าศูนย์ อยู่นะตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยมันจอดเทียบกันเลยทุกคนพอไปถึงปุ๊บเนี่ยใจผมนี่มัน มันเทไปให้ทาง Forza ทุกคน นะใจผมนี่มัน เอ้ยตอนแรกก็ลังเลนะ Forza เอ ดี วี ก็จะซื้อรถอะ ให้เราเลือกตามใจเราฮะอย่าไปเลือกตามคนอื่นนะทุกคนถ้าตามคนอื่นนี่มันมันไม่ใช่อ่ะคือซื้อมาแล้วมันแหมซื้อตามเพื่อนก็อย่างว่าแหละนะมันไม่ถูกใจเราพอซื้อมาแล้วมันก็ขัดใจอ่ะมันไม่สวยมันไม่โดนใจเราอ่ะเออมัน ฉะนั้นคนที่ไปออกรถก็ให้เราซื้อตามใจเราฮะอย่าไปซื้อตามคนอื่นนะผมก็เลือกที่ Forza เลยเพราะว่าทรงมันสวยทุกคนเน้นทรงไว้ก่อนนะทรงสวยทรงหล่อขี่แล้วก็เท่นะ จุดที่สองอะชิวอะชิวไฟฟ้าสำหรับสายออกทริปสาย touring สายขี่รถเที่ยวเนี่ย ชิวไฟฟ้าเป็นอะไรที่สำคัญมากทุกคนตอนที่ผมไปทริปภูทับเบิกเนี่ยโอ้ได้ใช้ทั้งทริปเลยนะ ฝนตกแดดออกอะลมแรง ชิวไฟฟ้าเนี่ยเอาอยู่นะโอ้มันช่วยได้เยอะเลยฮะถ้าคนที่ใส่หมวกกันน็อกอย่างเงี้ย ถ้าเรายกชิวขึ้นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าหมวกเราเนี่ยมันมันเบาอะทุกคนลมมันไม่ปะทะมันผ่านหัวเราไปเลยฮะโอ้ทำให้ขี่ออกทริปขี่เที่ยวอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ถูกใจผมมากนะสำหรับชิวไฟฟ้า เชื่อว่าบางคนที่ออก Forza มาแล้วออกทริปครั้งแรกนี่ คือได้ใช้ชิวไฟฟ้าเนี่ยบอกได้เลยว่าเฮ้ยคือดีอ่ะคือมันดีอ่ะ ตอบโจทย์เรามากเลยอ่ะ อันนี้คือจุดเด่นจุดที่สองของ Forza ที่ผมเลือกมันมาคือชิวไฟฟ้าอ่ะต่อมาจุดเด่นข้อที่สามอะที่เก็บของอะใต้เบาะอันนี้คือดีมากอะดีมาก คือใส่ของได้เยอะมากอะ ตอนที่ผมไปออกทริปอ่ะไปออกทริปอีกแล้ว เออมันก็ต้องแบบนั้นเลยครับเพราะว่ารถใช้งานเนี่ย ก็มีเครื่องมือที่ผมเตรียมไปนะก็มีพวกชุดปะยางนะก็มีตัวเติมลมนะแล้วก็ตัวแทงหนอนอ่าแล้วก็มีอุปกรณ์ service นิดหน่อยอะที่เก็บของ Forza นี่เอาอยู่อะคือมันใหญ่มากอะแล้วก็ใส่เต็นท์ได้อีกนะทุกคนใส่เต็นท์นอนสองคนเนี่ยผมว่าได้สบายเลยนะจุดนี้ก็คือจุดจุดเด่นจุดที่สามนะที่ผมชอบอ่ะแล้วก็สุดท้ายอะจุดที่ผมชอบคือเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ Forza เนี่ยเป็นอะไรที่ทนมากอะทนแล้วก็ดีอะดีในที่นี้หมายถึงผมชอบระบบ Oil Jet อะมันเป็นระบบที่ช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ย ระบายความร้อนได้ดีอะเป็นการ ฉีดน้ำมันเครื่องไปใต้ลูกสูบนะทำให้ลูกสูบเนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีอะสายออกทริปอย่างเงี้ยขี่ทางไกลผมว่ามีระบบนี้มาผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากคือมันช่วยได้เยอะเลยนะ ขี่รถทางไกลของผมก็ไม่มีปัญหานะครับของผมตอนไปออกทริปเนี่ยก็คือ แช่ยาวๆเลยนะขี่ยาวๆเลยมีพักแค่ช่วงเติมน้ำมันแค่นั้นเองที่เหลือก็อัดยาวๆแล้วโอ้โหถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทนนะทนแล้วก็ระบายความร้อนถือว่าดีมากนะอันนี้ก็คือจุดเด่นจุดที่สี่จุดสุดท้ายนะที่ผมชอบ Forza ก็มีสี่จุดด้วยกันนะสี่ข้อดีเด่นๆเลยก็มีชิวไฟฟ้าที่เก็บของเครื่องยนต์และก็รูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ที่โดดเด่นแล้วก็เท่อะนี่มีอยู่ด้วยกันสี่ข้อนะที่ผมชอบ แต่มันก็มีข้อด้อยเหมือนกันนะมันมีข้อเสียเหมือนกันนะทุกคนผมใช้งานมาหนึ่งปีเนี่ยผมว่าข้อเสียก็น่าจะเป็นข้อเดียวที่ผมเจอนั่นก็คือตัวดิสเบรกหลังกับตัวผ้าเบรกเนี่ยมันได้ยินเสียงทุกคนมันมีเสียง กิ๊ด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 อ่าช่วงความเร็วประมาณยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ่ะแล้วก็ช่วงที่เราเข้าโค้งด้วยเสียงนี่คือจะเด่นชัดมากเสียงกิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดเนี่ยผมก็ไปศึกษาในกลุ่มในเพจนะก็ไปสอบถามไปดูปัญหาที่แต่ละคนได้เจอมาก็คือนี่แหละปัญหานี้มีอยู่หลายคนเลยนะที่เจอผมก็ทำการศึกษานะแล้วก็ไปลองถามกับช่างนะปรึกษาช่างช่างก็แนะนำว่า Forza เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นปัญหาที่บูชล้อเนื่องจากตัวรองบูชล้อเนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างเล็กหน้าสัมผัสค่อนข้างเล็กทำให้การใช้งานเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยตัวบูชล้อเนี่ยมันอาจจะมีการเคลื่อนได้ฮะทำให้ล้อมีอาการส่ายได้ในอนาคตแต่ก็ไม่เชิงกับทุกคันนะทุกคนมันเป็น เป็นบางคันนะสำหรับการใช้งานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะบางคนก็เป็นนู่นนะครับประมาณแสนโลบางคนก็ห้าห้าหกหมื่นโลบางคนก็หมื่นโลแล้วแต่นะ แล้วแต่สภาพถนนแต่ละพื้นที่ฮะบางพื้นที่ก็ถนนขรุขระเนาะถนนขี้เหร่ส่วนตัวผมก็แก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนบูชล้อก็บอกว่าต้องเปลี่ยนบูชล้อทุกคนเปลี่ยนเป็นบูชล้อแต่งอะหน้าสัมผัสบูชล้อแต่งเนี่ยมันจะใหญ่มากอะโอกาสที่บูชล้อเนี่ยมันจะเคลื่อนนะ ยากมากอะเพราะว่าตัวแต่งเนี่ยมันหน้าสัมผัสมันใหญ่มากเดี๋ยวผมมีรูปไปดูนะ ระหว่างของแต่งกับของเดิมฮะของผมก็หลังจากเปลี่ยนแล้วก็เสียงมันก็หายไปเลยนะทุกคนเสียงหายไปนะปัญหาเสียงปิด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 เนี่ยผ้าเบรกเสียดสีกับดิสเบรกเนี่ยเสียงนี้ก็หายไปเลยนะตั้งแต่ผมเปลี่ยนถือว่าแก้ปัญหาตรงจุดนะถือว่ายอดเยี่ยมเลยอันนี้ก็คือปัญหาที่ผมเจอนะก็มีแค่ปัญหาเดียวนะตั้งแต่ผมซื้อมารถผมก็ยังวิ่งไม่เยอะแล้วหนึ่งปีก็ยังไม่ถึง ห้าพัน โลเลยถามว่าเป็นรถที่ดีไหมน่าซื้อไหมถ้าถามผมผมว่ามันดีอ่ะเออ ทรงมันได้อะทรงมันหล่อทรงมันเท่ของแต่งก็เยอะอะปัญหาแต่ละอย่างก็ไม่ค่อยเจอเจอแค่ปัญหาเสียงที่ดิสเบรกผ้าเบรกแค่นั้นเองปัญหาอะไรดีเฮ้ยทุกคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกหนึ่งปัญหาปัญหาอยู่ที่เวลาเราเติมน้ำมันสังเกตไหมเวลาเราเปิดฝาเติมน้ำมันเนี่ยมันชอบไม่เด้งอะไอตัวเปิดไอตัวที่เราเติมน้ำมันเนี่ยมันไม่เด้งอะเวลาเรากดตัวเปิดน้ำมันเนี่ยแต่ตัวนี้ผมก็แก้ปัญหาได้นะมันมีสูตรนะทุกคนด้วยการกดไปที่ตัวคอนโซลเนี่ยกดไปตรงกลางครับแบบนี้มันก็จะเด้งออกมาเลย อันนี้ก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆนะบางคนก็ไปแก้อะไรก็ไม่รู้โอ้โหยุ่งยากจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นละเนี่ยแก้แป๊บเดียวแค่นี้เองแค่ไปกดตรงกลางคอนโซลแบบนี้นี่คือสองปัญหาที่ผมเจอนะสำหรับ Forza มีแค่นี้นะมีปัญหาเรื่องเสียงที่ดิสเบรกนะแล้วก็ฝาเติมน้ำมันเนี่ยเปิดยากนะสองปัญหานะที่ผมเจอมาเบ็ดเสร็จแล้วใช้งานมาหนึ่งปีเนี่ยก็ถือว่าใช้งานน้อยนะสำหรับรถผมไม่ถึง ห้าพัน โลก็แต่งหมดไปหลายรายการเลยหลายหมื่นอยู่ยังไม่จบนะยังไม่เต็มระบบอะก็ยังมีเบาะแล้วก็ท่ออีกอะยังขาดอีกสองอย่างทุกคนนอกนั้นก็โอเคแล้วแหละขาดอีกสองอย่างแล้วเหลือเบาะกับท่ออะ เต็มระบบแน่นอนนะสำหรับผมก็ สายซิ่งนี่ไงก็เลยหมดเยอะหน่อยฮะแต่ถ้าบางคนสายสายทรงลุงแล้วก็เรียกทรงลุงทรงลุงก็ไม่ต้องอะไรมากมายฮะแค่จัดทรงนะจัดทรง เปลี่ยนเป็นชุดคาร์บอนเล็กๆน้อยๆฮะผมว่ามันก็หล่อแล้วนะ ใช้งานเนี่ยทรงลุงนี่ดีกว่าดีกว่าทรงซิ่งเยอะแต่ว่าความเท่เนี่ยทรงซิ่งมันได้นะแต่ทรงลุงก็เน้นใช้งานนะทรงซิ่งก็เน้นหล่อก็แล้วแต่คนชอบนะชอบแนวไหนก็แต่งตามใจเราแต่งตามสไตล์เราไม่ต้องไปแต่งตามคนอื่นนะแต่งตามที่เราชอบอ่ะถ้าเราชอบเราก็เห็นว่าสวยอะแต่งไปเอ้ยแนวนี้แหละมันใช่สำหรับเราเพราะว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ อ่ะโอเคฮะเบ็ดเสร็จก็เนี่ยฮะหลังจากที่ใช้งานมาประมาณหนึ่งปีนะครบหนึ่งปีแล้วการใช้งานก็ถือว่าโอเคยอดเยี่ยมเลยรถเป็นรถดีๆฮะสำหรับคนที่ลังเลว่าจะซื้อดีไหมแนะนำเลยฮะ ซื้อซื้อเป็นรถที่ใช้งานดีจริงๆฮะความเร็วก็เดิมๆก็ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบแล้วทุกคนไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะเพราะว่ามันตอบโจทย์แล้วทำไปก็อย่างว่าเนี่ยมันแรงแค่แป๊บเดียวทุกคนแป๊บเดียวก็เสื่อมสภาพนะมันเสื่อมเร็วกว่ารถเดิมๆเลยนะ ไอ้ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าผมเคยใช้ Pcx มาแล้วทำแรกๆก็แรงฮะแรงแรงได้แป๊บเดียวฮะพอพวกสายพานพวกชามันเริ่มสึกนะสายพานเริ่มหย่อนความเร็วผมว่าสู้เดิมๆไม่ได้อะเนี่ยเดิมๆยังดีกว่าเลยนะแล้วก็ทนกว่าด้วยอ่า นี่คือข้อดีของ Forza ที่ผมซื้อก็ตรงนี้ด้วยแหละรถเดิมๆแต่ว่ามันทำความเร็วได้ฮะมันตอบโจทย์เราตรงนี้แหละคือไม่ต้องไปแต่งเพิ่มฮะรถดีอยู่แล้วความเร็วเนี่ยถ้าออกทริปจริงๆก็ยืนพื้นร้อยยี่สิบแค่นั้นแหละ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบมันก็ทำได้อะแต่ว่าเราไม่เสี่ยงนะเพราะว่ามันเร็วไปอะอันตรายสำหรับคนที่พาแฟนพาคนรู้ใจไปเที่ยวอย่างเงี้ยโอ้ความเร็วประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบนี่ผมบอกได้เลยว่าอันตรายมากนะก็ยืนพื้นร้อยยี่สิบอะร้อยถึงร้อยยี่สิบผมว่าโอเคอะคือมันทำความเร็วได้ทำเวลาได้อะเป็นรถที่ดีอะสำหรับ Forza แนะนำซื้อซื้อ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ